รักเพศเดียวกันผิดไหม นมัสการพระอาจารย์นะคะ วันนี้ทุกข์ของคุณผู้ชมก็น่าจะเป็นเรื่องของการไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ค่ะ เขาบอกว่า เขามีทุกข์ที่เขาไม่สามารถยอมรับว่าเขารักเพศเดียวกันได้ แล้วตอนนี้ทำอะไรก็ดูจะ เหมือนจะไปได้ดี แต่มันมีทุกข์เรื่องนี้ทำให้เขาติดขัด จะบอกที่บ้านก็กลัวครอบครัวไม่ยอมรับ และตัวเองก็รับไม่ได้ด้วยค่ะพระอาจารย์เขาจะทำยังไงให้เขาหายทุกข์คะ
ประการแรกนะ ไม่ว่าเราเป็นอะไร เราต้องยอมรับตัวเราเองให้ได้ก่อน เราจะเป็นคนขี้เกียจเราจะเป็นคนที่หุนหันพลันแล่น อย่างน้อยเนี่ยยอมรับตัวเองให้ได้ และยิ่ง กรณีเนี่ย รักคนเพศเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย ใช่ไหมในทางพุทธศาสนาเนี่ยการที่คนรักเพศเดียวกัน เป็นเรื่องธรรมดา มันไม่ได้ผิดไม่ได้บาปตรงไหนไง ข้อสำคัญคือว่าการประพฤติการปฏิบัติแม้จะรักคนต่างเพศแต่ถ้าเป็นคนเจ้าชู้มันก็ไม่ถูกต้อง ใช่ไหม แม้จะรักคนต่างเพศแต่ว่าไม่มีความ พอดี ในกาม อันนั้นก็ไม่ถูก นะ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยคุณจะรักเพศเดียวกันหรือคนต่างเพศไม่สำคัญอย่าถือว่าอยู่ที่ว่าขอให้มีความสันโดษในกามเรียกว่ากามสังวรคือไม่สัมสอนใช่ไหม แม้จะผัวเดียวเมียเดียวแต่ว่าทั้งวันเนี่ยนะก็อยู่กับการเสพกามเนี่ย พุทธศาสนาก็ไม่สรรเสริญ นะต้องมีกามสังวรและมีสัทธารสันโดษก็คือมีความสันโดษในคู่ครอง นะและเนี่ย ในทางพุทธศาสนาเนี่ย จะรักคนต่างเพศหรือเพศเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ขอให้มีกามสังวรและสัทธารสันโดษคือความพอใจในคู่ครอง และอย่างหนึ่งคือปัญหาพื้นฐานคือ มันไม่ใช่สิ่งเลวร้าย ที่เราจะชอบคนเพศเดียวกัน เพราะนั้นเนี่ย ก็ควรยอมรับตัวเองนะ และอย่างที่อาตมาบอกถึงแม้เราจะ มีนิสัยไม่ดีบางอย่างเนี่ย เราต้องเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเองก่อน แล้วพยายามเปลี่ยนแปลงตัวนั้นให้มันดีขึ้นใช่ไหม
การที่เราจะยอมรับตัวเองนี่มันทำได้ยากไหมคะพระอาจารย์
มันทำได้ยากถ้าเกิดว่าเรามีความคาดหวังที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริง ใช่ไหม และอาจจะเป็นเพราะเราไปแคร์สายตาของคนอื่นไปแคร์ความคาดหวังของคนอื่น
ค่ะ
ถ้าเราไปแคร์ความคาดหวังของคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราพบว่าเราไม่เป็นไปตามความคาดหวังเนี่ยเราก็จะไม่ยอมรับตัวเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราตระหนักว่าการยอมรับตัวเองเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการ ที่จะ มีชีวิตที่ผาสุกและเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตนเอง
ค่ะ
นะ ถ้าเราผลักไสเรารังเกียจตัวเองเนี่ยอันนั้นอ่ะ มันจะทำให้เราเนี่ย จมอยู่กับปัญหาและเราไม่สามารถจะพัฒนาตนหรือก้าวไปข้างหน้าได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเป็นใครนะ อะไรที่ไม่ดีก็แก้ไขอะไรบางอย่างที่มันดีหรือมันปกติแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามความคาดหวังของคนทั่วไป อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาว่าจะทำอย่างไร ถึงจะให้คนเขายอมรับได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เขายอมรับไม่ได้นะ อันนั้นก็ต้องเราต้องเลือกแล้วระหว่างเราจะทำในสิ่งที่เราเห็นว่ามีประโยชน์หรือว่า มันตรงกับใจของเรา หรือการที่เราจะทำตามความคาดหวังของคนอื่น เพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราควรจะมีวิถีชีวิตของเรา
ค่ะ
เราอยากจะเป็นศิลปินแต่พ่อแม่อยากให้เป็นหมอ
ค่ะ
นะ ถ้าหากว่าเราคิดว่าการเป็นศิลปินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราก็ควรจะเดินหน้าไปทางนั้นแม้ว่า พ่อแม่จะผิดหวังที่เราไม่ได้เป็นหมอก็ตาม
งั้นเอาว่าปัญหานี้ก็คือ ยอมรับตัวเองแล้วก็สันโดษเกี่ยวกับเรื่องของกามแค่นั้นก็ง่ายขึ้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ
อาจารย์พร
เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะการรักเพศเดียวกันไม่ใช่เรื่องเสียหายในทางพระพุทธศาสนามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ผิดสิ่งสำคัญคือการดำรงตนให้สำรวมในกามไม่เจ้าชู้และพอใจในคู่ครองของตน ขอให้เปิดใจยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดจะมีรักแบบใดก็ตามขอให้เชื่อมั่นในคุณความดีของตนและประพฤติอยู่ในศีลธรรมที่ดีเพียงเท่านี้เราก็จะมีชีวิตที่เป็นปกติสุขค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าคุณรู้สึกหนักๆหรือว่ากำลังมีทุกข์อยู่ในใจแบ่งเบาความหนักหรือความทุกข์ของคุณมาให้กับพวกเราได้นะคะที่ LINE @suanmok_bangkok หรือว่า Facebook หอจดหมายเหตุพุทธทาสรวมไปถึงสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยค่ะอะไรที่อ้อมช่วยได้อ้อมยินดีค่ะ